เนื้อไปแล้วก็นี่เอ็นฮ่องเต้ เขาบอกว่าตัวทีเด็ดเลยเนี่ย โตๆเน้นๆพูนๆอย่างนี้เยอะถ้าเป็น3ก้อนแบบนี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
70 บาทจ้ะ
70 บาทโคตรเยอะเลยเอา ชามนี้70 บาท3ก้อน แต่แบบโอ้โหเป็นกระมังอ่ะให้เยอะมาก อุ้ยขอเสียงคนชอบเล็กแห้งซีอิ๊วดำแบบนี้หน่อยฮะมาลุยครับ ทั้งซดเลยเอ็นฮ่องเต้เขาบอกแบบนี้เหมือนเอ็นบริเวณข้างหลังขามันน่ะลุยครับ กรอบกรุบกระดูกอ่อนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงกานต์พัฒนาการ 25 นะฮะร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ดเลยเรามาตำซะหน่อยดีกว่าขอดูว่ามีอะไรบ้าง มาอันนี้ไส้ไก่ป่ะฮะหรือว่า อันนี้ไส้อันนี้เลือด อันนี้โอ้อันนี้คอใช่ไหมฮะ แล้วอันนี้โหนี่ของดีเลยอ่ะ
อันนี้เอ็นเต้
เอ็นอะไรนะ
เอ็นฮ่องเต้ครับ
เอ็นฮ่องเต้เอาผมเอาพิเศษเอ็นฮ่องเต้เลยฮะแล้วก็เนื้อหนังแล้วก็มีกลิ่นด้วยอาจัดไปครับเนื้อไปแล้วก็นี่เอ็นฮ่องเต้ เขาบอกว่าตัวทีเด็ดเลยเนี่ย โตๆเน้นๆพูนๆอย่างนี้ โอ้โห กระเทียมเจียวลงอ้าว โอ้โห ให้อย่างเยอะถ้าเป็น3ก้อนแบบนี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
70 บาทจ้ะ
70 บาทโคตรเยอะเลยพอครับโอเคฮะไปลุยดีกว่า เฮ้ยชามใหญ่ๆแบบนี้มันมี3ก้อนยักษ์ๆล้นๆ70 บาท ให้โคตรเยอะไม่อั้นเลยจริงๆ โอ้ ซุปดีมาก เอามา เค็มๆหน่อยอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำส้มเราไม่ต้องเลยไอ้ไม่ใช่น้ำปลาเราไม่ต้องน้ำส้มอย่างเดียว มาแล้วก็พริก ขวดลงไปอย่างนี้เอาไปลุยกันเอา ชามนี้70 บาท3ก้อน แต่แบบโอ้โหเป็นกระมังอ่ะให้เยอะมากอุ้ยเฮ้ยเอาลุงกลานพัฒนาการ25นะฮะ ปรุงแบบใส่แค่น้ำส้มกับพริกอย่างเดียวเลย โอ้ โคตรได้ มาดูเส้นบะหมี่เขาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เส้นล่วงเลย 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะฮะลุยครับ ลองดู อร่อยมาก เลือด ไม่ห่วงเครื่องเลยร้านนี้ลุยครับ โอ้โห แล้วส่วนนี้นะฮะเขาเรียกว่าเอ็นฮ่องเต้เนาะมันเป็นเอ็นแบบเหมือนเอ็นตรงน่องขาหลังอ่ะอย่างเงี้ยกับกรอบกรุบๆแล้วให้เยอะมากเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย เอ็นดีมากโคตรอร่อยเลย เอาลุยครับ อร่อยมาก เฮ้ย เป็นเล่นไปนะวัยรุ่น ไอเอ็นอันเนี้ย มันกรอบมันกรุบ แล้วมันแบบอร่อยมาก ลุยฮะ ขารักอย่างมาก เยอะเลย เกินเอ้ยนะไก่เอ้ยลุยครับ คอไก่ ดูเป็นแบบ โคนคอมัน ดู ทักมันมากนะ โคตรเปื่อยเลยอ่ะ เด็ดจริง เฮ้ยถ้าติดใจคืออันนี้นะฮะ นี่เลยแค่พริกดำคลุกหนาๆอย่างนี้ และอันนี้ตัวอร่อยมากเอ็นฮ่องเต้ของพี่เนี่ยโคตรของดีเลยอ่ะเอาใส่ล้วนๆอย่างเดียวเลย โอ้โห โอเคครับ เอา ไปลุยกันดีกว่า เล็กแห้งเอ็นฮ่องเต้ล้วนๆเอาน้ำส้มหนึ่งนะฮะพริกหนึ่งจัดไป แบบนี้ คือจะบอกว่าโคตรน่ากินอ่ะ ร้านนี้เด็ดมากไปลุยกัน มา เล็กแห้งนะฮะกับเอ็นฮ่องเต้ ซีอิ๊วดำล้วนๆ ใครชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวไก่ซีอิ๊วดำมั่ง เส้นเล็กซีอิ๊วดำเงี้ยเส้นกรอบๆกรึบนุ่มๆแน่นๆใครแพ้ทางมั่งขอเสียงคนชอบเล็กแห้งซีอิ๊วดำแบบนี้หน่อยฮะมาลุยครับ ทั้งโคตรกรุบเลย กรึบหนักมาก ลุยครับ โอ้โห หนุ่มดู หนูนี่เลย เอ็นล้วน นั่นเป็นพะโล้อ่ะ มีความเค็มความมันอยู่ลุยครับ เฮ้ย อร่อยจุง ลุยครับ เล็กแห้งแบบนี้นะครับ เล็กแห้งแบบนี้นะฮะเส้นโคตรกรอบเลย เอ็นฮ่องเต้แบบนี้โคตรกรุบเลยมา ลุยครับ ทั้งกรุบทั้งกรอบ พัฒนาการ25นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวลุงกานต์ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงกานต์โคตรอร่อยสุดยอดมากครับจะจริงที่เราแทงไปให้เด็ด